สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับการคำนวณตัวเลขของหวยลาวประจำงวดวันที่ หก สิงหาคมนะคะสำหรับ ในรอบนี้นะคะเป็นการแสดงวิธีการคำนวณตัวเลข สี่ ตัวตรงนะคะ สูตรรอบนี้ที่เอามาให้ดูนะคะเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สูตรรอบนี้ที่เอามานะคะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเนื่องจากว่าถ้าใครที่ติดตามสถิติเมื่องวดที่แล้ว ชุดนี้ที่คำนวณให้เนี่ยมีเลขที่เข้าอยู่ตัวเดียวเองนะคะคือเลขหกแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะคะก็เลยจำเป็นต้องคำนวณขึ้นมาใหม่ อ๋อสูตรนี้ งวดที่แล้วนะคะจะมีสูตรเดียวที่ที่เข้าก็คือจะเป็นเลขสามนะคะจะไม่ใช่เลขหกนะเป็นเลขสามนะคะขออภัยด้วย สูตรเนี่ย สูตรที่เป็นเลขสามนะคะ เป็นสูตรเดียวที่เอากลับมาใช้ในรอบนี้ก็คือหลักหมื่น บวกด้วยหลักพันนะคะแล้วหลักพันคูณสองแล้วก็บวกด้วยหลักสิบแล้วก็บวกด้วยหก นะคะแล้วก็สามสูตรที่เหลือเนี่ยอันนี้หลุดออกไปเลยก็ไม่ได้เอามาใช้ต่อนะคะ สูตรมีสี่สูตรนะคะสูตรแรกใช้หลักพันบวกด้วยหลักพันหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสี่บวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหนึ่งสูตรที่สองอันนี้เป็นสูตรเดิมนะคะหมื่นบวกพันคูณสองบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหก สูตรที่สามใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสองบวกด้วยห้า สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสองบวกด้วยเจ็ดนะคะ การคำนวณก็ย้อนหลังที่ สี่งวดในรอบนี้นะคะก็จะคำนวณตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการคำนวณตัวเลขนะคะก็จะไปแบบไม่เร็วมากนะคะสูตรแรกเนี่ยใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด หลักพันคูณด้วยสี่ เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปดนะคะบวกที่หลักร้อยก็คือเลขแปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกด้วยแปดเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับแปดเท่ากับสิบสามนะคะสามบวกกับหนึ่งเท่ากับสี่ สูตรที่สองนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพันนะคะคูณด้วยสองคือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ หลักสิบนะคะเราก็บวกด้วยเลขหกเป็นค่าคงที่ของสูตรนี้ เจ็ดบวกด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกกับหกเป็นสิบเจ็ด สูตรที่สามนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยห้า เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับห้าเป็นสิบหกนะคะอ๋อสิบหก สูตรที่สองนะอ่ะสูตรที่สี่นะคะใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน แล้วก็หลักหน่วยนะคะคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก บวกด้วยเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกกับเจ็ดเป็นสิบเจ็ด จะได้ชุดตัวเลขเป็นสี่ เจ็ด หก เจ็ด วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมผลออกเป็นเจ็ด หก เจ็ด สี่ ก็จะมีตัวเลขรอบนี้เนี่ยสลับกันทุกตำแหน่งเพราะว่าสองตัวบนเจ็ด สี่นะคะออกเป็นสองตัวล่างนะคะแล้วก็สองตัวล่างออกเป็นสองตัวบนนะคะในรอบนี้งวดต่อไปนะคะงวดที่สองของการคำนวณสูตรแรกใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดบวกด้วยหลักพันคูณด้วยสี่นะคะเจ็ด สี่ก็คือยี่สิบแปดหลักร้อยรอบนี้คือเลขหกนะคะบวกด้วยหนึ่งคงที่เจ็ดบวกด้วยแปดเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับหนึ่งเป็นสิบสองสูตรที่สองใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดบวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เจ็ด สองเป็นสิบสี่บวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหกคงที่เจ็ดบวกสี่จะเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบแปด แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่สูตรที่สามนะคะเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดบวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่บวกด้วยห้า เจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับห้าเป็นสิบหกสูตรสุดท้ายนะคะเราใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันหลักหน่วยคูณสองบวกด้วยเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะคะสี่บวกกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับเจ็ดเป็นสิบเก้าอ่ะสองบวกกับเจ็ดเป็นเก้านะคะไม่ใช่สิบเก้ามันก็จะได้ตัวเลขเป็นสอง สี่ หก เก้า ยี่สิบเจ็ดผลออกเป็นหก สอง เก้า สี่มีหก หนึ่งตัวมีสองนะคะมีเก้ามีสี่อันนี้มาครบแต่ว่าตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยสลับกันนะคะก็เป็นแบบโต๊ดไปงวดที่สามนะคะหลักหมื่นรอบนี้คือเลขเก้าหลักพันคือเลขหก หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่บวกที่หลักร้อยบวกที่หนึ่ง เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเป็นเลขหกนะคะตัวที่สองใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณสอง หก สองเป็นสิบสองบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหก เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวกกับเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกได้เลขหกนะคะหก หก สองตัวสูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเก้าหลักพันคูณด้วยสอง หกคูณสองได้สิบสองบวกด้วยห้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สูตรที่สี่นะคะใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขเก้า หลักพัน หลักร้อยอ่ะหลักหน่วย หลักหน่วยคือสี่คูณสองได้แปด บวกด้วยเจ็ด เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับแปด ได้สิบสาม สามบวกกับเจ็ดได้สิบ เอาเลขศูนย์ออกมาใช้นะคะเป็นเลขหลักหน่วย ชุดนี้เป็นหกหกศูนย์หก งวดนี้ถ้าเกิดจำกันได้นะคะผลออกแปลกมากคือหกหกศูนย์หกอ่ะอันนี้เป็นหกหกหกศูนย์นะคะก็จะมี เฉพาะหลักพันกับหลักหน่วยหลักพันกับหลักหลักหมื่นกับหลักพันนะคะที่ตรงแล้วก็ หลัก สิบกับหน่วยรอบนี้สลับกันนะคะก็จะเกือบตรงแล้วสำหรับงวดนี้นะ งวดที่สี่นะคะหลักหมื่นรอบนี้คือเลขห้า บวกด้วยหลักพันนะคะเดี๋ยวขอเก็บ หลักพันรอบนี้คือหก หก สาม สิบแปด หก สี่ก็เป็น ยี่สิบสี่ หลักร้อยคือเลขหกนะคะบวกด้วยหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับหก เท่ากับสิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สูตรที่ สี่ <laughs> ข้ามอีกแล้วสูตรที่สองนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักพันคือหกคูณสองเป็นสิบสองนะคะหลักสิบคือศูนย์ บวกด้วยหก ห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกกับหกเป็นสิบ สาม ตัวที่สามนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักพันคูณสอง หก สองเป็นสิบสอง บวกด้วยห้า ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ด เจ็ดบวกห้า ได้สิบสอง ได้สิบสองนะคะตัวที่สี่ใช้หลักพันอ่ะหลักหมื่นก็คือเลขห้า บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคูณสอง บวกบวกด้วยเจ็ด ห้าบวกหก ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกกับสองเป็นสิบสามนะคะใช้สามแล้วก็สามบวกกับเจ็ดก็เป็นเลขสิบ ได้เลขศูนย์ คำนวณออกมาก็คือตัวเลขหก สาม สอง ศูนย์วันที่สามนะคะเพิ่งออกไปเลย หก สาม สอง ศูนย์รอบนี้ตรงแล้วนะคะทุกตำแหน่งที่เราปักมาให้ ก็มาดูงวด งวดต่อไปนะคะ หลักหมื่นคือเลขแปด หลักพันรอบนี้คือเลขเลขหก หก สี่ได้ยี่สิบสี่ หลักร้อยคือเลขสามนะคะบวกด้วยหนึ่ง แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกด้วย สามเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ตัวที่สองใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง หลักสิบ บวกด้วยหก แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกสองได้สิบสองนะคะ สองบวกกับหกได้แปด ตัวต่อมานะคะใช้หลักหมื่น หลักพันคูณสอง หก สองเป็นสิบสอง บวกด้วยห้า แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า ตัวสุดท้ายใช้หลักหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยคูณสองนะคะ เราก็บวกด้วยเลขเจ็ดนะคะ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกับเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นชุดตัวเลขหกแปดห้าหนึ่ง ทีนี้จะเห็นว่าตัวเลขหลักหลักพันเนี่ยเป็นเลขหกอีกแล้วนะคะ หลักพันเป็นเลขหกมา สองงวดแล้ว สามงวด รวมงวดนี้จะเป็นงวดที่สามแล้ว ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบหลักพันเป็นเลขหกให้สลับ ตัวนี้นะคะ เป็นแปดขึ้นไปก็จะเป็นแปดหกห้าหนึ่งนะคะ ตัวนี้สองตัวล่างสองสูตรเนี้ยคงไว้หลักหลักพันหลักสิบอ่ะหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ยคงไว้นะคะ แล้วก็ หลักพันกับหลักร้อยสามารถสลับตำแหน่งกันได้ อันนี้ก็คือเราจับมาตามจากสูตรด้านบนนะคะ ฟิกที่หกแปดใครไม่ชอบเป็นแปดหกนะคะ อ่ะเขียนไว้ก่อน แปด หก ห้า หนึ่งนะคะ กับ เพราะว่าหกเนี่ยมันไปออกหลักนี้สามครั้งแล้วนะคะ ก็อาจจะรู้สึกเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะออกเลขสามหลักเดิม ถึงสี่งวดนะคะ สองตัวอย่าลืมเอาไปจับ บนล่างนะคะ ก็จะเป็น แปด หก อ่ะจับตรงตัวหน้าเลยแปด หก แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ แล้วก็มี หก ห้า หก หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ห้า หนึ่งตัวนี้ห้า หนึ่งนะคะ ตกขอบ แล้วก็สอง สามตัวนะคะสามตัวจะเป็นแปด หก ห้า แปด หก หนึ่ง ประมาณนี้นะคะยังไม่ได้ปักหลักนะสำหรับสำหรับสองตัวที่จับให้เนาะแต่ว่าอันนี้อย่าลืมไปกลับนะคะสองตัวส่วนใหญ่เนี่ยมันไปและกลับอยู่แล้วนะคะอันนี้จะไม่ได้ปักหลักชัดเจนแต่ถ้าเกิดตรงตัวก็คือจะเป็น หก ห้า หนึ่งเลยอะตรงนี้ก็ได้นะคะหรือแปด ห้า หนึ่ง สองชุดนี้เท่านั้นนะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับชุดสี่ตัวตรงชุดเดียวนะคะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะอีกสักหนึ่งงวดคิดว่าหกจะมาอีกไหม งวดที่เท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสี่งวดผ่านมาแล้วมีหกติดทุกงวดเลยนะคะลองดูว่าจะมีงวดที่ห้าหรือเปล่านะฝากไว้เป็นหนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะสำหรับรอบนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ